โอเคหก ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะผมวันนี้ เราอยู่กันในเกม Identity 5 วันนี้อยู่ในช่วงขิงจัดปลัดจะบอกนะครับผม วันนี้เราจะมาขิง skin แพทริเซียแม่มดสาว skin ผู้ชี้แนะนะครับผมเป็น skin ม่วงจากลูกแก้วซีซั่น10 Essence ที่2ลูกแก้ว2นะ หรือว่าซีซั่น10แก่นความทรงจำ2นั่นแหละ ก็ skin ที่ถือว่าสวยงามเป็น skin แนวชนเผ่านะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะเป็นตารางนะครับผม ลงคลิปก็ผมให้ดูในคลิปที่แล้วไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีแต่ผมจะไม่พูดแล้วก็ให้ดูตัวนี้ไปเลยว่าผมจะลงคลิปอะไรบ้างในช่วงนี้นะ โอเคเดี๋ยวถ้าคนเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กระจกกำลังจะแตกเรียบร้อยแล้ววันนี้ ก็ ทุกคนตอนนี้ฝนบ้านผมฝนตกนะครับผมก็ถ้าได้เสียงฝนหรือเสียงฟ้าร้องอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจนะพอดีฝนตกอยู่นะ ก็รีบอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะบ้านใครฝนตกในวันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ตอนนี้ผมอัดคลิปตอนนี้ประมาณ 9:30 นนะที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะ อาจจะลงตอนประมาณบ่ายๆเพราะว่าอาจจะต้องทำปกคลิปนิดนึงนะ สำหรับ skin นี้ดูสวยนะเอาจริงๆบอกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยเป็น skin แนวชนเผ่าถือว่าสวยดี ผมชอบตัว กระโหลกลิงมันอะมันเท่ดีอะกระโหลกลิงอะมันมีสีสันในกระโหลกลิงอะ ตอนนี้เราปั่นกันในโรงงานก่อน นะ ปั่นยาวๆตึง <coughs> เราปั่นกันยาวๆทุกคน ตอนนี้ก็เล่นกับแอดมิน2คนแล้วก็เพื่อนอีก1คนนะ มีแอดมินพี่อมพลกับแอดมินพี่เพียวแล้วก็ มีเพื่อนผมก็คือมิวสิกนะครับผมมิว หรือว่ามิวสิกไก่ KFC นั่นแหละ มันไล่ต่อสิ อันแน่ มา เข้า <laughs> กระโดดสิ มิว มันเอาเขาไล่เขา เอ้าไม่มีปิดหน้าต่างวนยาวๆนะแบบเนี้ยบอกเลย ว่าวนยาวได้นะอูชางเอาไง กระโดด <laughs> วนยาวๆบอกเลยไม่มีปิดหน้าต่างอ่ะ
ยากมากอ่ะขอก่อน เสียเวลาปั่นมากขอ
เพื่อ กลับมาเพื่อ <laughs> เราก็เฮ้ยแบบกันเขามีเครื่องประดับทองนะเป็นเครื่องประดับผู้เรียกกระแสทาราเนาะ
ขอละครั้ง
วน เฮ้ย อันเนี้ย อันเนี้ยตีอะไรตีก็ตีไม่โดนโดนก็ไม่ตั้งใจตี ฮึบโอ้ยเกือบ กระโดด วนยาวๆเว้ยบอกเลย ฮึบ เฮ้ย ตีก็ตีก็ปั่นกันสองคนไปเอาจุกบนโรงงานอยู่ เดี๋ยวถอนให้ถอนให้เดี๋ยวถอน มีเขาถอนปีเปอร์ให้ โอเคปั่น แต่ตอนนี้ปั่นก่อน skin นี้ ความสวยนะ skin นี้ความสวยต้องนึกถึงด้วยว่ามันเป็น skin ม่วงมันไม่ใช่ skin ทองนะแต่ skin นี้ skin ม่วงนี้ดูเผินๆแล้วอาจจะสวยกว่า skin ทองด้วยซ้ำนะแพทริเซียเนี่ยเพราะ skin ทองแพทริเซียไม่ค่อยสวยจากเท่าไหร่นะเท่าที่ผมดูแล้ว skin นี้ความสวยระดับประมาณ8 เต็ม 10นะ skin นี้สวยดี มันไปเอง
มันไปเอง ก็เครื่องมันสั่น ก็เดี๋ยวขนาดไหนที่ใครไปก็ไปป้า
อ้าวหวัดดี อันเน่ อันเน่ สาบ โอ๊ะ นั่นไงโดนละ ไปแล้วเข้าโรงงานละบ๊ายบาย
ตัว
อ้าว ไม่เอาเราด้วยยังไง เก็บเกตจ้าเก็บเกตเก็บเกต เก็บเกตอ้าวเด๋อเลย
มัน ก็เราปวดขนาดนี้ได้เลยเหรอ
เก็บเกตจ้าเก็บเกตจ้า เก็บเกตยาวๆจ้า
จะต้องถอน
มันหลุดปะรู้สึก ว่ามันจะหลุด เก็บเกตยาวๆอ่ะ โดยตรงนี้แหละมาทุกคนเราเก็บเกตยาวๆเจอไว้หลุดนะ เราก็จะได้รีวิว skin เต็มที่นะเป็นไงเป็น skin แนวชนเผ่าเหรอ สวยมากเลย ไปละ bye ครบ5 เกตละ อ้าวเฮ้ย
มันกลับมาตอน200 เกตอ่ะ
พอดีเลยกลับมาตอน5 เกตก็สวย คิวหน่อย โอเค
สาวอยู่
<laughs> โอเคตอนนี้ ฮิวยาวๆมันปล่อยว่าแบบมันหัวร้อนละคือผมงงว่าทำไมแบ็คไวท์คนนี้เขาไม่เอาปิดหน้าต่างมา แล้วเราก็วนโรงงานกันยาวๆทุกคนบอกเลยถ้ามันไม่เอา วนมาก็วนโรงงานยาวๆ บอกเลยจุดจุก เยอะ แม่อาจจะเรียกแบบว่าเฮ้ยฝนตกอะไรอย่างงี้ช่วยเก็บผ้าให้แม่หน่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> ตอนนี้ผมขึ้นช้างนะผมบอก ตอนนี้ผมบอกข่าวดีก็คือตอนนี้ผมขึ้นช้าง5แล้ว นะก็แอบไปไต่กับเพื่อนมาแหละก็ขึ้นช้าง5แล้วแล้วก็ ไปไต่ แล้วก็ไปไต่แรงฮันจนขึ้นเสือ2อะทุกคน ก็เฮ้ยพอดีไอ พี่เพียวปั่นไปแล้วพี่เพียว พัง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนอันเนี้ยจะตีแล้ว
อ้าว แล้วนะ แล้ว
เข้ารูไปเข้ารู มีหลายรู มีรูเยอะเหลือเกิน มันไปละ
บอย เก็บไว้ไว้
แฮะเอาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวคน ทำไรแมงสาบ ทำไรแมงสาบ โอเค <laughs> วงแตกให้พี่เพียวอยู่กับฮันเตอร์ไป
งั้นฝากตัวแบไว้ในห้าง
ไปเปิดไป ทำมาใหม่เขาสับสามให้ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ท่าเต้นแพทริเซียที่ผมมีนะนี่ท่าเต้น โอเค เออ <laughs>
ที่เปิดประตูมาพวกนี้มันจะไป
เฮ้ยติดติดติด ติด ติด ออกไม่ได้ เรามีวิธีทุกคน ท่านเนี่ยออกมาแล้ว มันวิ่งเข้าไปนั้นมันจะติดอ่ะ เออ อยู่ไหนจ๊ะ สับสาม
มันจะจบแล้วพี่
สับสามเราเล่นสับหนึ่งสับหนึ่ง
มัน
เราจะคลานออก
มีคนหลบอยู่ตรงนี้
ดิ้น บ๊ายบาย โอเค เราจะเดี๋ยวเราดูคนอื่นดีกว่า ฮันเนี่ย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว พี่เพียว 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 เอาพี่เพียว เอา อันนี้ เด้อ อันเนี้ย เอาพี่เพียวโดนเรียบร้อย มิวระวัง สักพักอยู่ดี มึงไม่รีบออกก็ใช่ไหมกูไม่ปล่อยแม่งเลย <laughs> อันเอา <laughs> พี่ออกคนสุดท้าย ออกไปเลย แฮะ โอเคทุกคนก็เป็นไงบ้างสำหรับการ รีวิวขิงจัดสกินแม่มดสาวผู้ชี้แนะนะ ก็ คือผมสุ่มได้เมื่อวานนั่นแหละ ผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อวาน ผมก็เลยมารีวิวนะ
ไม่ถึงวันเล่นเขือแต่อย่างใดไม่ได้ ไม่เหลือว่ะ
เดี๋ยวเราทอยลูกเต๋ากันก่อน ตอนนี้ผมเก็บได้100ลูกแล้วนะ ก็ทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าทุกคนเก็บลูกเต๋ากันได้กี่ลูกแล้วนะ สำหรับผมก็ครบ100ลูกแล้วนะ เกิน100ลูกก็ทอย คือลูกเต๋ามันเก็บค่าซีซั่นได้แค่100ลูกนะ ใครเก็บเกินมันก็จะโดนรีหายไปเลยนะ แล้วก็มันจะส่งของรางวัลที่ได้เข้าจดหมายมั้งหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจ หรือโดนตัดทิ้งไปเลยผมยังไม่มั่นใจเหมือนกัน หรอ ก็น่าจะโดนตัดแล้วนะ ก็เสียไปฟรีๆแล้วฉันแนะนำให้ทอยนะ เกิน100ลูก ผมก็สุ่มได้แบบการันตีนะ สกินผู้ชี้แนะ แต่ว่าพอกดเข้ามาตรงนี้มันเขียนว่าเครื่องแต่งกายแม่มดสาวขีดแม่มดสาวนะ ชื่อสกินแม่มดสาวหรือไง <laughs> มันบั๊ก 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 GM ไทยพิมพ์ผิดทุกคนไม่ต้องห่วง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย